ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของรถหน่วยงานนะครับ Vios เข้าใหม่นะครับคือมันเข้ามาหลายวันแล้วแหละนะครับก่อนหน้านี้ผมถ่ายไปตอนที่มันเข้าใหม่เนาะแต่คันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว 1.5 ตัวมิดนะครับราคาแค่ 349,000 ครับโอ้โหนะส่วนมากผมถ่ายแต่3 36 37 38นะแต่คันนี้ 349,000 แล้วก็เลขไมล์ดีด้วยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 เท่านั้นนะครับกับป้ายทะเบียน 94078 นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime LED ไฟตัดหมอกครบจบเนาะและข้อดีของตัวมิดคือได้เป็นในส่วนของดิสหน้าดิสหลังระบบความปลอดภัย ABS จัดเต็มนะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมานะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยแถมเป็นรถหน่วยงานด้วยมีการเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับดอกเบี้ยพิเศษผมมีให้สำหรับลูกค้าเครดิตดีและ2อาชีพเท่านั้นนะครับสามารถรับรถภายในวันได้ครับคือพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับเครดิตเกินปีมีเครดิตเกินปีนะครับทำงานเกินปีส่งดีส่งตรงทั้งหมดเนาะสามารถรับรถภายในวันได้ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวได้เงื่อนไขนี้มีแค่เพชรยนต์ที่เดียวนะครับอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาได้ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Vios นะครับรถหน่วยงานคันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับก็ใครที่ต้องการรถไปใช้งานนะครับราคาดีๆนะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ไม่เกิน 7,000 นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับขับรถยนต์ผมว่าปลอดภัยกว่าขับมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับใครที่ต้องการรถคันแรกนะครับหรือต้องการรถไว้ใช้งานจริงๆผมว่า Vios เหมาะสมสุดนะครับอะไหล่ในการ service นะครับถูกด้วยและได้เครื่องยนต์ 1.5 ผมว่ามันไม่เล็กเกินไปมันไม่ใหญ่เกินไปกำลังพอดีขับต่างจังหวัดนี้บอกเลยว่าสบายบือแน่นอน นะครับจำป้ายทะเบียนแล้วแคปส่งหาผมได้ทันทีนะครับ4078ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยเนาะไฟด้านหน้านะครับตัวมิดข้อดีของเขาคือได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว daytime นะไฟหรี่นะครับ daytime ก็เป็น LED อยู่แล้วนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้กระจังด้านหน้าเป็นออกสีเทาดำแบบเงานะครับแล้วก็ตัวแก็บตัวอะไรครับอยู่ในสภาพดีคันนี้ไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาได้นะครับเรื่องประกันนะครับประกันเครื่องยนต์เนาะซื้อมือ2แล้วกลัวแบบว่าออกรถไป3เดือน4เดือนกลัวจะมีปัญหานะครับผมมีส่วนของประกันให้นะครับ1ปีซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับ 20,000 โลหรือถ้าใครอยากได้2ปี 40,000 โลผมก็มีให้เหมือนกันแต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขในการซื้อขายละกันนะโอเคนะครับก็ถือว่าสวยเลยโคมไฟครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีตัวยางเป็นยางของ BF Goodrich นะครับเป็นในเครือเดียวกันกับ Bridgestone นะครับตัวนี้ก็เป็นยางปี 2023 ก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนบริษัท เป็นบริษัทลูกเขาอย่างนี้นะครับเป็นในเครือเดียวกันเนาะคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยพี่นี่ครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของสามเหลี่ยมด้านข้างนะครับสีสดเดิมรอบคันกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยในส่วนของกันศาสตร์นะครับถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมาได้ นะครับนะแค่ติดต่อมาได้ เนาะที่สำคัญในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับไม่มีอ้า นี่ครับรถคัดเกรดนะถ้าลูกค้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับผมรับซื้อคืน 100% เรื่อง warranty ผมมีให้ข้อดีของมิดคือได้กล้องถอยด้วยครับ นะครับได้กล้องถอยด้วยนะเหมาะมาก นะครับนะ รถเก๋ง ขนาดเล็กแต่ไม่เล็กนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เล็กด้านในกว้างขวาง นะครับนะด้านในกว้างขวาง และที่สำคัญเครื่องยนต์บอกเลยว่าอึดถึกทนวิ่งได้เป็นล้านโลนะครับสำหรับเครื่องยนต์รหัส VVT-i รหัสเดียวกันกับ Altis เลยนะ เครื่องยนต์เล็กกว่า Altis แค่ 0.1 เอง นะครับที่สำคัญในส่วนของตัว เบาะนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้ นะครับเบาะหนังแบบนี้เลย นะครับด้านในตัดสี rose gold นะครับให้ความสว่างภายในยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ความ พรีเมียมยิ่งขึ้นนะครับตัวฟิล์มเป็นของลามิน่าอยู่ในสภาพดีมากในขนาด 40 ครับไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไปขับตอนคืนนี้ปลอดภัยแน่นอน นะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยเลย นี่ครับ สันเหลี่ยมด้านข้างสวยเนาะพวกเม็ดอาร์คนะครับอยู่ในสภาพยังไง นี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ในสภาพดีแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็สภาพหลังคาด้านบนรอยแบบว่ารอยขี้นกรอยอะไรไม่มีเลยนะพี่ คันนี้พร้อมขายนะผมชงแล้วเรียบร้อยนะเหลือแค่ว่าลูกค้ามาซื้อรถนะครับขออนุญาตแป๊บนึง เหลือแค่ว่าลูกค้ามาซื้อรถนะครับผมล้างให้อีกรอบหนึ่ง นะครับล้างให้อีกรอบหนึ่งก็สภาพป้ายแดงเลย เพราะว่าผมจอดนะจอดพวกนี้ในกรุงเทพเนาะฝุ่นอะไรมันก็จะเยอะหน่อยมันก็จะลงมานะครับผมขอถ้าใครจะซื้อสดนะครับมาหาผมได้แล้วก็ขับกลับได้เลยคันนี้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วเรียบร้อย นะครับก็เอาไปใช้งานยาวๆเนาะ ในส่วนของน้ำมันเครื่องนี้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อได้เลยนะผมเปลี่ยนในส่วนของตัว 8,000 โลให้ นะครับแต่ผมจะแนะนำลูกค้าแหละว่าผมเปลี่ยนให้แล้วประมาณ 5,000 โลก็เปลี่ยนทิ้งได้แล้ว นะครับ ก็สวยทั้งสอง สวยทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งซ้ายและขวา ด้านในเป็นยังไงขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะเข้าด้านในเนาะผมลืมนะครับ มาในส่วนของตัวด้านหลังก่อน นะครับในส่วนของตัวด้านหลัง ผมอยากให้เห็นหัวน็อตมากเลย หัวน็อตสวยมาก นะครับสีไม่มีแตกนะสีเดิมรอบคัน นะครับนะสีเดิมรอบคันร่องการใช้งานซิลิโคนตรงนี้เห็นได้ชัดมีนะครับจิกนี้ต้องยุบนะครับ แต่อย่าไปจิกเยอะนะครับมันจะเป็นรอยเล็บเนาะ นี่ครับสีสวยเลยขาเนี่ย ขายึดเนี่ยไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม ที่สำคัญโครงสร้างนะครับ สวยมากพี่ นะครับโครงสร้างนี่สวยมากนะกำมะหยี่มีให้แผ่นรองไม้มันมีให้นะครับมันมีให้นะเดี๋ยวผมหามาใส่ให้นะครับไม่ใช่ว่าผมจะขายสภาพนี้นะครับรถต้อง 100% ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าล้ออะไหล่มีให้เป็นของดันลอปนะครับ ยังไม่เคยแตะถนนนะครับสียังอยู่แต้มครบแล้วก็สีตรงขอบล้อนะครับตรงสีเหลืองเห็นไหม นะครับอยู่ครบเม็ดอาร์คเม็ดอะไรครบนะครับอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ชุดแมลงต้องมีให้นะครับซีลทางมะพร้าวด้านในต้องมีให้ คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับโอเค นี่ครับรถเกรด A เพราะว่าราคานี้ส่วนมาก เลขไมล์นี่จะไป 200,000 เลยนะ แต่คันนี้ราคา349นะครับไมล์อยู่ที่ 160,000ผมว่าราคาดีและเครดิตดีอัพยอดได้ด้วยนะถึงลูกค้าจะโดนปรับดาวแต่เครดิตดีอัพยอดฟรีดาวได้ นะครับนะฟรีดาวได้ นี่ครับ ในส่วนของแผงประตูตรงนี้สีรถโกอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็กระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีให้แล้วก็กระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีให้กันล้อฟรีมีให้ นะครับ นี่ครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพดี multifunction ควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเล่นได้ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันเนาะ ไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตสตาร์ทรถ เนี่ยครับเครื่องเล่นแท้นะของ Toyota เป็นจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็เลขไมล์แสดงที่ 163,826 กิโลเมตร หน้าปัดแท้แน่นอน นะครับ เครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธได้ นะครับ แล้วก็ USB ได้นะ T-Link วิทยุได้หมดเลย นะครับเครื่องเล่น CD DVD ด้วยและเป็นเครื่องเล่นขนาด 4.2 นิ้วของ Toyota ของแท้นะครับ ผมอยากให้เห็นกล้องถอย พี่ดูกล้องถอยก่อนโหชัดมากเส้นบอกระยะมีให้ นี่เลยนะนี่ครับแอร์ระบบออโต้ นะครับเกียร์ขั้นบันไดก็เป็นสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่พักแขนมีให้ แบบนี้เลยนะครับสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวย นะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับสะอาดสะอ้านไม่ยุบตัวถึงยุบถึงขาดผมก็ทำให้นะครับ เพราะว่ารถนี้ต้อง 100% ให้ลูกค้า เนาะนะครับแล้วก็คู่มือ นะคันนี้คู่มือมีให้ครบ นะแล้วก็มี book service ด้วยนะผมเห็นผ่านๆอยู่เมื่อกี้ นะครับนี่ book service มีให้ครบ นะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าน้อยคันนะครับที่จะมีในส่วนของตัวคู่มือครบให้ เนาะรถมือสองส่วนมากกุญแจก็ไม่ครบมั่งคู่มือก็ไม่ครบมั่ง เนาะแต่คันนี้ครบเลยพี่นะครับกุญแจนะครับถึงคันนี้จะได้ดอกเดียวเดี๋ยวผมแถมให้ก็ได้ นะครับแต่อย่าลืมทวงผมไม่นะเผื่อผมลืมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องยนต์ต่อไปครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ16วาล์วนะครับ Duo VVT-i เนาะสายเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยเลยพี่ นะครับนะก็ถือว่าสวยเลย นะครับหัวน็อตนี่สวยอยู่แล้วที่ไม่ต้องพูดถึง นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ คันนี้ถือว่าสวยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ตีตาโตโยต้ามานะครับด้านข้างถือว่าสวยขอบด้านข้างนะครับถือว่าแจ่ม การ mark การอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบแบตเตอรี่เกิน2ปีผมเปลี่ยนให้แล้วก็ค่า TCA ไม่ได้ผมเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าก็ไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยเนาะโดยรวมคันนี้นะครับรถเดิมรอบคันไม่มีการชนหนักมาเรามีทีมจัดซื้อที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับมากกว่า20กว่าปี นะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ